รายการ Global ASEAN โดยกวี จงกิจถาวร และปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ วันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณนะคะ วันนี้ดูเหมือนในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนของเรานั้นไม่ค่อยจะมีข่าวข่าวความคืบหน้าอะไรอาจจะเป็นไปได้ว่าเอ่อบางประเทศเนี่ยมีเทศกาลคล้ายๆบ้านเราก็คือสงกรานต์อย่างเช่นที่ เมียนมานะคะ แล้วก็น่าจะเป็นวันหยุดของบางประเทศด้วยก็เลยไม่ค่อยมีข่าวข่าวสักเท่าไหร่แต่ไม่แต่ในส่วนของ global ล่ะคะในส่วนของ global ก็มีหลายประเทศนะคะที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเดี๋ยววันนี้เอามาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะก็ไปดู การหาเสียงของฮิลลารีคลินตันค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะคะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วแต่ถือว่าเธอนั้นเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญคนหนึ่งเลยนะคะเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเธอได้เป็นประธานาธิบดีขึ้นมาเนี่ยนโยบายต่างประเทศของพรรคเดโมแครตก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็มีการวิเคราะห์กันนะคะว่าถ้าฮิลลารีได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนโยบายต่างประเทศต่อเอเชียโดยเฉพาะกับไทยเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกับสมัยของประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ได้เพราะว่า ตัวฮิลลารีเองเนี่ยมีที่ปรึกษาหลายคนนะคะคนในแวดวงของเธอเนี่ยที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งต่างจากสมัยของประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะที่ทีมงานของเขาเนี่ยไม่ค่อยจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยสักเท่าไหร่แล้วก็นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักกับไทยในช่วงนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นทีมงานของฮิลลารีค่อนข้างจะเข้าใจค่ะเกี่ยวกับไทยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าถ้าเกิดฮิลลารีคลินตันได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย เธอจะ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้หรือเปล่านะคะแต่ว่ากว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยเธอก็ต้องเจอศึกหนักเหมือนกันในการที่เธอจะต้องต่อสู้เพื่อที่จะเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตไปลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะซึ่งจุดเริ่มต้นนั้นก็คือการเริ่มต้นเดินสายหาเสียงเพราะว่าเธอเพิ่งจะประกาศตัวชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะ รัฐแรกที่เดินทางไปก็คือไอโอวาที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรัฐที่เป็น swing state หรือว่าเป็นรัฐที่คะแนนเสียงเนี่ยมันยังแกว่งนะคะไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่มีสิทธิ์มีแพ้มีชนะได้เท่าๆกันนะคะ เมืองแรกที่ฮิลลารีเริ่มประเดิมหาเสียงก็คือมอนติเซโลในรัฐไอโอวา ที่นี่เป็นเมืองขนาดเล็กมีประชากรแค่ สี่พัน คนนะคะ เธอนั่งรถตู้ข้ามจากนิวยอร์กเป็นระยะทาง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรตั้งแต่วันอาทิตย์ ใช้เวลา สอง วันข้ามไปที่รัฐไอโอวาแล้วก็เยี่ยมชมมหาวิทยาลัยชุมชน ได้เสวนาโต๊ะกลมกับบรรดานักเรียนและครูในเมือง แล้วก็พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศ และหนทางออกไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องนะคะ ก็เป็นการหาเสียงที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะคะ นอกจากนี้ก็ยังไปแวะที่คาเฟ่เปิดใหม่แห่งหนึ่งเพื่อพูดคุยแบบเป็นกันเองกับผู้มีสิทธิ์ออกเสียง เช่นพวกแม่วัยรุ่นที่ทำงานอาสานักเรียนจากโรงเรียนใกล้เคียง แล้วก็ประธานกลุ่มผู้สนับสนุนเดโมแครตในในมหาวิทยาลัยนะคะ และเธอก็ได้เน้นย้ำเรื่องที่เธอวิตกกังวลโดยเฉพาะเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่คนระดับผู้บริหารได้เงินเดือนมากกว่าระดับปฏิบัติการถึงสามร้อยเท่าและก็แสดงความเห็นอกเห็นใจนักศึกษาที่ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนแสนแพงในระดับมหาวิทยาลัย เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยประชาชนต้องตะเกียกตะกาย และเธอเองก็ต้องการลุกขึ้นต่อสู้ให้กับทุกคน ที่ไม่ใช่แค่เพียงเพื่อได้รับความช่วยเหลือ แต่เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ค่ะ การที่เธอเคยเป็นถึงขั้นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง เป็นอดีตวุฒิสมาชิก แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศตลอดช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา ก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เธอจะต้องเริ่มต้นแนะนำตัวเองกับกลุ่มผู้มีสิทธิ์ออกเสียงที่เป็นชนชั้นกลางอีกครั้ง เพื่อเป็นการปูทางไปสู่ทำเนียบขาวค่ะ หลังจากพลาดหวังในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ถ้าเมื่อพูดถึงรัฐไอโอวาแล้วก็ถือเป็นเมืองเกษตรกรรมทางภาคกลางของสหรัฐ เป็น swing state ที่สำคัญอีกรัฐหนึ่งที่ยังไม่ได้เป็นฐานเสียงของพรรคใดพรรคหนึ่งอย่างชัดเจน และในการเลือกตั้งกว่า สิบ ครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็พบว่ารัฐนี้เนี่ยเหมือนเป็นคะแนนเสียงเป็นฐานเสียงให้กับพรรครีพับลิกัน แล้วก็เดโมแครตในสัดส่วนครึ่งต่อครึ่งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ฐานเสียงมันสูสีกันขนาดนี้ก็เลยจะต้อง ต่อสู้ชิงชัยกันดุเดือดสักหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะในการลงสู้ศึกของการ เป็นตัวแทนพรรคไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดี หรือการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ระหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันรัฐพวกนี้ก็ถือว่าสำคัญเช่นกันค่ะ ตอนนี้พอฮิลลารีพูดถึงเรื่องของ เอ่อเงินเดือนหรือว่ารายได้ที่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ยในระดับผู้บริหารระดับพนักงานเนี่ยก็พอดีมีข่าวนี้เข้ามาซึ่งน่าสนใจทีเดียวนะคะ ก็คือว่า มี ซี อี โอ ของบริษัทบัตรเครดิต แห่งหนึ่งในสหรัฐนะคะ ใจถึงมากเลยค่ะ เฉือนเงินเดือนตัวเองลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อคิดจะปรับปรุงนะคะ ปรับเงินเดือนขั้นต่ำให้พนักงานให้ได้สูงเท่าเทียมกับตัวเองที่ปรับเงินเดือนลงไปนะคะ คนที่ทำแบบนี้ได้มีน่าจะมีแค่ไม่กี่คนในโลกเท่านั้นนะคะ และหนึ่งในจำนวนนี้ก็คือแดนไพรซ์เขาเป็นประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทบัตรเครดิต Graffiti Payments นะคะ เขายอมลดเงินเดือนตัวเองจาก หนึ่งล้านสามแสน ดอลลาร์ต่อปี เหลือเพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อปี เพื่อให้ตัวเขาสามารถปรับขึ้นเงินเดือนให้พนักงานได้อย่างทั่วถึงค่ะ เรื่องนี้เป็นรายงานจากหนังสือพิมพ์ New York Times นะคะ บอกว่า Price ได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้พนักงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเมื่อวานนี้ ด้วยการประกาศว่าจะปรับเงินเดือนขั้นต่ำให้พวกเขา เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อปีในอีก สาม ปีข้างหน้า โดยเขาพูดต่อหน้าพนักงานที่กำลังงุนงงนะคะ คาดไม่ถึงกันเลย บอกว่าบริษัทมีนโยบายที่จะปรับขนาดที่จะให้มีผลบังคับใช้โดยทันที ด้วยการปรับค่าแรงขั้นต่ำของพนักงานทุกคน ในอัตรา เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ หลังจากทุกคนมีรายได้อยู่ที่ราว หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ แต่เขาก็คาดหมายว่าเมื่อถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พนักงานทุกคนจะมีรายได้เพิ่มเป็น เจ็ดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และปีต่อไปก็จะเพิ่มเป็น เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์อย่างแน่นอนนะคะ เขาบอกว่าแหมมันเป็นตัวเลขที่น่าตื่นเต้นและเขายินดีกับมันมากเลยนะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าการตัดสินใจขึ้นเงินเดือนมากขนาดนั้นย่อมนำมาซึ่งความเสี่ยง และตัวเขาก็จะช่วยลดความเสี่ยงด้วยการลดเงินเดือนตัวเอง เขาบอกด้วยนะคะว่าค่าการตลาดของเขาในฐานะ ซี อี โอ เมื่อเทียบกับคนทั่วไปเป็นเรื่องที่น่าหัวเราะ ที่ผ่านมานะคะ ไพรซ์ได้ชื่อว่าเป็นคนสมถะค่ะ เขาขับรถยนต์ยี่ห้อ Audi อายุ สิบสอง ปี และก็ได้มาจากการบาร์เตอร์กับตัวแทนจำหน่ายในท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็น ซี อี โอ ที่มีน้ำใจงามนะคะ ที่พนักงานหลายๆบริษัทคงอยากได้ไปเป็น ซี อี โอ ให้พวกเขานะคะ ก็อยากจะบอกว่า ไพรซ์นั้นนะคะ จริงๆเป็นคนหน้าตาดีและยังหนุ่มแน่นอยู่มากค่ะ แน่นอนการตัดเงินเดือนจากร้าน สามแสน ไปเหลือ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อปีเนี่ย ลดเงินเดือนตัวเองไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งยากที่จะมี ซี อี โอ คนไหนกล้าทำนะคะ โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยอยากเห็น ซี อี โอ แบบนี้บ้างจังเลยนะคะ เพื่อที่จะให้พนักงานหลายคนเนี่ยสามารถอยู่ได้นะคะ ถ้าอย่างที่เขาบอกถ้าคุณต้องการความ loyalty จากพนักงาน คุณก็ต้องเสียสละให้กับพนักงานก่อนนะคะ ซึ่งก็ ก็หวังกันต่อไปนะคะ ว่าเราจะได้เห็น ซี อี โอ แบบนี้เป็นรายต่อไปรายต่อไปนะคะ ถ้ามีก็จะเอามาเล่าข่าวให้ฟังค่ะ ตอนนี้เมื่อกี้พูดถึงสหรัฐก็ยังไม่หมดจากตรงนี้นะคะ กลับมาพูดถึงประธานาธิบดีบารักโอบามากันบ้างค่ะ ตอนนี้เขาได้แถลงต่อสภาแล้วนะคะว่าจะถอดเอ่อจะถอดคิวบาออกจากบัญชีดำของประเทศที่สนับสนุนการก่อการร้ายค่ะ ประธานาธิบดีโอบามานะคะได้แจ้งไปยังสภาคองเกรสเมื่อวันอังคารว่าต้องการจะถอดคิวบาออกจากบัญชีรายชื่อประเทศที่สนับสนุนการก่อการร้ายที่เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูต เขาระบุในหนังสือที่ยื่นต่อสภาคองเกรสค่ะบอกว่าอยากให้มีการถอดคิวบาออกจากบัญชีดำประเทศที่สนับสนุนการก่อการร้ายหลังได้ใช้เวลาพิจารณาทบทวนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนับตั้งแต่รัฐบาลประกาศเจตนารมณ์ที่จะยุติความเป็นปรปักษ์กับคิวบาในยุคสงครามเย็นค่ะ ผู้นำสหรัฐให้เหตุผลนะคะว่ารัฐบาลคิวบาไม่ได้ให้การสนับสนุนใดๆต่อการก่อการร้ายระหว่างประเทศในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาและไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าจะทำในอนาคตและกระบวนการพิจารณาทบทวนได้ทำอย่างระมัดระวังรอบด้านทุกอย่าง ขณะนี้นะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีเวลา สี่สิบห้า วันที่จะคัดค้าน และโอบามาก็มีอำนาจที่จะยับยั้งหรือวีโต้คำคัดค้านของสภาได้เหมือนกัน คิวบาถูกจัดเข้าไปอยู่ในบัญชีดำเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพราะพยายามส่งเสริมการปฏิวัติโดยใช้กำลังในลาตินอเมริกาและถ้าเขาถูกเอ่อถ้าประเทศนี้ <coughs> ถูกถอดชื่อออกมาเนี่ยก็จะเหลือแค่เพียงอิหร่านซูดานและซีเรียที่อยู่ในบัญชีดำ และถ้าคิวบาหลุดพ้นจากสถานะประเทศสนับสนุนการก่อการร้ายก็จะทำให้สามารถทำธุรกรรมกับธนาคารของสหรัฐได้สามารถได้รับความช่วยเหลือต่างๆและซื้อขายอาวุธและอื่นๆได้แต่มาตรการคว่ำบาตรอื่นๆก็ยังมีอยู่ค่ะ การตัดสินใจของประธานาธิบดีโอบามาก็มีขึ้นหลังจากเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเขาเพิ่งพบปะหารือครั้งประวัติศาสตร์นานหนึ่งชั่วโมงกับประธานาธิบดีราอูลคาสโตรของคิวบาเป็นการนอกรอบระหว่างเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอเมริกาที่ปานามานะคะซึ่งเป็นการพบปะหารือกันตัวต่อตัวครั้งแรกของผู้นำสองประเทศในรอบครึ่งศตวรรษ เรื่องนี้นักการทูตคิวบาที่รับผิดชอบด้านการเจรจากับสหรัฐ โจเซฟีนาวีดันก็ออกแถลงการค่ะบอกว่ารัฐบาลคิวบาพึงพอใจกับการตัดสินใจที่ยุติธรรมของผู้นำสหรัฐที่ถอดคิวบาออกจากบัญชีดำทั้งที่ไม่ควรอยู่ในรายชื่อตั้งแต่แรกแต่สมาชิกรีพับลิกันของสหรัฐหลายคนแสดงความวิตกโดยวุฒิสมาชิกมาโกรูบิโอซึ่งเป็นลูกชาวคิวบาอพยพในสหรัฐก็บอกว่าการตัดสินใจของโอบามาเป็นเรื่องอันตรายและบอกว่าคิวบายังคงสนับสนุนการก่อการร้ายรวมถึงเป็นการซ่อนตัวของผู้ต้องหาหลบหนีคดีชาวอเมริกันบางคนและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเอ็ด รอยส์ประธานคณะกรรมาธิการต่างประเทศในสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่ารัฐบาลพิจารณาเรื่องนี้อย่างเร่งรีบโดยไม่ปรึกษาสภานะคะ เมื่อเดือนธันวาคมโอบามาประกาศหลังมีการเจรจาลับนาน สิบแปด เดือนว่าสหรัฐกับคิวบาจะมุ่งฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตไปสู่ระดับปกตินะคะก็นี่ก็เป็นมาตรฐานอีกแบบหนึ่งของสหรัฐละค่ะ ที่คิวบานั้นยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่นะคะและที่สำคัญก็ยังไม่ได้มีบทพิสูจน์เลยว่าคิวบานั้นเลิกสนับสนุนก่อการร้ายจริงหรือเปล่านะคะแต่แน่นอนค่ะสหรัฐกลัวนะคะเพราะว่ารัสเซียมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นพันธมิตรสำคัญของคิวบาก็พยายามจะปิดทางรัสเซียทุกด้านก็เลยต้องทำแบบนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนแปลง โดยใช้มาตรฐานของตัวเองนะคะก็เหมือนกับประเทศไทยละค่ะพอเห็นว่ารัสเซียกับจีนเข้ามาเอาจริงเอาจังและไทยเราก็ดูเหมือนจะ สนใจที่จะใส่ใจความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้สหรัฐก็เลยพิจารณาจะส่งทูตมาหลังจากที่ ปล่อยให้ว่างเว้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะนี่ก็ คิดดูสิคะตั้งแต่คริสตี้เคนลี่กลับไปตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่ก็เลยมาประมาณสี่เดือนแล้วสหรัฐเพิ่งจะพิจารณาจะส่งทูตมานะคะนี่ก็เป็นมาตรฐานแบบอเมริกันเขาละค่ะ มาดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะพอพูดถึงรัสเซียเมื่อกี้นี้ก็ต้องพูดถึงอังกฤษ บ้างนะคะเพราะว่ากำลังมีปัญหาอยู่กับรัสเซียเหมือนกัน ก็เพราะว่าล่าสุดนั้น ทางอังกฤษนั้นต้องส่งเครื่องบินรบ ทะยานขึ้นในวันนี้เลยหลังจากพบว่ามีเครื่องบินทหารของรัสเซียสองลำอยู่ใกล้น่านฟ้าของอังกฤษนะคะและก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากพบว่ามีเรือรัสเซียสามลำแล่นเข้าไปในช่องแคบอังกฤษค่ะ โฆษกกระทรวงกลาโหมอังกฤษบอกว่าเครื่องบินรบไต้ฝุ่นของหน่วยตอบโต้เร็วหรือว่า คิว อาร์ เอ ของกองทัพอากาศทะยานขึ้นจากฐานทัพ รอสซี่เมาส์ในสกอตแลนด์นะคะหลังจากเครื่องบินรัสเซียบินเข้าใกล้น่านฟ้าสหราชอาณาจักรขณะที่กองทัพเรือก็ติดตามรอยเรือรัสเซียสามลำที่รวมทั้งเรือพิฆาตชั้นอูดาลอยชื่อว่าเซเวโรมอสที่แล่นเข้าไปในช่องแคบอังกฤษถือเป็นเหตุการณ์ล่าสุดเลยนะคะที่เกิดขึ้นท่ามกลางความสัมพันธ์ตึงเครียดระหว่างอังกฤษกับรัสเซียเนื่องมาจากวิกฤตยูเครนและก็กำลังมีการสืบสวนไปสู่การเสียชีวิตของนายอเล็กซานเดอร์ลิตวิเนนโกอดีตสายลับรัสเซียที่ไปถูก วางยาพิษในในอังกฤษนั่นเองนะคะ ทางกระทรวงกลาโหมอังกฤษก็บอกว่าเรือพิฆาตรัสเซียนั้นกำลังจะเดินทางกลับจากเมดิเตอร์เรเนียนพร้อมกับเรือบรรทุกน้ำมันและเรือสนับสนุนโดยมีจุดหมายปลายทางไปยังนอร์ทแอตแลนติกเพื่อไปร่วมการซ้อมรบการป้องกันการโจมตีทางอากาศและการโจมตีเรือดำน้ำค่ะ ส่วนช่องแคบอังกฤษถ้าจะว่ากันไปนะคะก็เป็นที่ถูกใช้บ่อยแล้วก็ชอบด้วยกฎหมายสำหรับเรือรบรัสเซียนะคะแต่เหมือนประเทศสมาชิกองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้เนี่ยจะตื่นตัวกันเป็นพิเศษนะคะตื่นตระหนกอยู่ตลอดเวลาเวลาเห็นการเคลื่อนไหวของรัสเซียเพราะว่าเกรงกันไปว่ารัสเซียอาจบั่นทอนเสถียรภาพของประเทศในยุโรปตะวันออกที่เคยอยู่ในวงโคจรสมัยที่อยู่ร่วมในเครือสหภาพโซเวียตค่ะ ด้านนักวิเคราะห์ด้านรัสเซียและยูเรเซียของสถาบันคลังสมองชาทัมเฮาส์ให้ความเห็นนะคะว่าท่าทีของรัสเซียเป็นการส่งสัญญาณว่าพร้อมเต็มที่จะทำสงครามเต็มรูปแบบ แต่ถึงจะไม่ใช่การโหมโรงไปสู่สงครามแต่ก็เป็นการเตือนใจนะคะว่ารัสเซียชอบทำให้ตระหนักถึงอำนาจที่ยังมีอยู่ว่าไม่ได้จืดจางลงและอาจใกล้เคียงกับความเป็นจริงอันนี้คือความตื่นตระหนกของตะวันตกหรือเปล่าถ้าถือว่ารัสเซียมาแหย่เล่นนี่ถือว่ารัสเซียทำสำเร็จเลยนะคะคือทำอะไรให้ให้ตะวันตกตื่นตระหนกได้นะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องออกแรงมากสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับเรือเซเวโรมอสนั้นเป็นเรือพิฆาตปราบเรือดำน้ำและเป็นหนึ่งในสี่ลำที่ผ่านช่องแคบอังกฤษเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก่อนหน้านี้ทางอังกฤษต้องเรียกทูตรัสเซียไปพบเลยนะคะเพราะว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดตูเก้าสิบห้านะคะตูโปเลฟบินเข้าใกล้น่านฟ้าอังกฤษค่ะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้อังกฤษก็ต้องจำใจยอมรับให้ทางคณะผู้ตรวจสอบของ รัสเซียเนี่ยไปดูการซ้อมรบที่นอกชายฝั่งสกอตแลนด์นะคะ ภายใต้เงื่อนไขสนธิสัญญาการควบคุมของยุโรปค่ะ ก็คือรัสเซียจะเห็นว่าเอาอังกฤษก็ซ้อมรบได้ทำไมรัสเซียจะซ้อมรบไม่ได้นะคะเรื่องการซ้อมรบก็เป็นเรื่องของทุกประเทศที่เขามีอาวุธแล้วก็มีความจำเป็นต้องป้องกันประเทศล่ะค่ะ พอพูดถึงอังกฤษเรามาพูดถึงนักแสดงอังกฤษคนนี้กันบ้างนะคะ ถึงแม้จะเป็นนักแสดงอังกฤษแต่ก็เป็นที่รู้จักของชาวโลกล่ะค่ะแดเนียล เครกนะคะเจ้าของรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะเจมส์บอนด์คนล่าสุดนะคะเขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนสหประชาชาติในการกำจัดทุ่นระเบิดถือเป็นภารกิจล่าสุด ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเจมส์บอนด์นะคะแต่เกี่ยวกับดาราผู้รับบทเจมส์บอนด์นั่นเองค่ะ เรื่องนี้นายบันคีมูนเลขาธิการสหประชาชาตินะคะก็ประกาศแต่งตั้งแดเนียล เครกเป็นผู้สนับสนุนการทำลายทุ่นระเบิดและอันตรายจากระเบิดในโลกคนแรกของสหประชาชาติค่ะ ในพิธีสั้นๆที่จัดขึ้นที่สำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติที่นิวยอร์กเมื่อวันอังคารนะคะนายบันก็ขอบคุณเครกต่อความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนวิสัยทัศน์ของสหประชาชาติที่จะทำให้โลกปลอดจากอันตรายของทุ่นระเบิดและระเบิดตกค้างจากสงครามเขาก็บอกนะคะว่าเขาก็เหมือนคนดูหนังทั่วโลกแหละที่อยากดูเครกในบทของเจมส์บอนด์ปลดชนวนระเบิดตั้งเวลาในเสี้ยวเวลาอันน้อยนิดนะคะแล้วเขาก็ยิ่งตื่นเต้นเมื่อเครกยินยินยอมให้อิทธิพลของการเป็นนักแสดงชื่อดังเรียกร้องให้คนหันมาสนใจเจตนารมณ์ในการทำลายทุ่นระเบิดค่ะ นายบันบอกว่าในฐานะเจ้าของรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด เครกได้รับใบอนุญาตให้ฆ่านะคะ License to Kill ค่ะแต่ในวันนี้เขาได้รับใบอนุญาตให้ช่วยชีวิตก็คือ License to Save ซึ่งเขาก็หวังว่าเครกจะช่วยทำให้สาธารณชนได้ตระหนักถึงความพยายามของสหประชาชาติในการกำจัดทุ่นระเบิดส่วนเครกก็บอกว่าการรับฟังสรุปจากเลขาธิการสหประชาชาติและเจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงภารกิจอันใหญ่หลวงครั้งนี้ การใช้ระเบิดแสวงเครื่องในอิรักโซมาเลียและมาลีหรือการใช้ระเบิดถังน้ำมันในซีเรียรวมถึงทุ่นระเบิดในกัมพูชาโคลัมเบียและอัฟกานิสถานจะต้องได้รับการแก้ไขไปพร้อมๆกันมันเป็นงานใหญ่สหประชาชาติจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนทั้งทางการเมืองและการเงินจึงจะประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับตำแหน่งผู้สนับสนุนการทำลายทุ่นระเบิดและอันตรายจากระเบิดในโลกของสหประชาชาติ ทำให้เครกต้องมีภารกิจช่วยเหลือสหประชาชาติในด้านนี้สามปีแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยทำงานคล้ายๆกันแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือช่วยรณรงค์ต่อต้านทุ่นระเบิดและระเบิดที่ตกค้างจากสงคราม โดยทำงานร่วมกับสำนักงานปฏิบัติการกวาดกู้ทุ่นระเบิดสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอ็ม เอ เอส นะคะเขาทำหน้าที่บรรยายในคลิปวิดีโอสองชุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งบันคีมุนก็ยกย่องนะคะที่เขาทำงานให้กับ ยู เอ็น เอ็ม เอ เอส ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำจัดทุ่นระเบิดให้การศึกษาประชาชนให้ตระหนักถึงอันตรายช่วยเหลือเหยื่อทำลายคลังเก็บวัตถุระเบิดและสนับสนุนให้ทำลายทุ่นระเบิดและระเบิดอื่นๆมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ นี่ก็คือเรื่องของพระเอกหนุ่มนะคะสายลับตัวจริงที่ต้องมาทำงานกอบกู้โลกตัวจริงเหมือนกันค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ น่าสนใจเมื่อเช้านี้ค่ะก็เกิดเหตุนะคะเครื่องบิน เอเชียนาแอร์ไลน์ลื่นถลายออก นอกสนามบินนะคะในญี่ปุ่นก็เจ็บไป ยี่สิบ คนค่ะแต่ว่าไม่รุนแรงมากนะคะเครื่องบินของสายการบิน เอเชียนาแอร์ไลน์ประสบอุบัติเหตุเลื่อนไหลหลังลงจอดกระแทกรันเวย์ที่สนามบินฮิโรชิมาของญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเกือบ ยี่สิบ คนนะคะ เรื่องนี้เจ้าหน้าที่ของสนามบินฮิโรชิมาในเมืองมิฮาระบอกว่าเครื่องบิน Airbus สามสองศูนย์ ที่บรรทุกผู้โดยสาร เจ็ดสิบสี่ คนลูกเรือ แปด คนได้ออกเดินทางจากกรุงโซลในเกาหลีใต้ขณะลงจอดที่สนามบิน ก็ปรากฏว่าหางของเครื่องบินแตะรันเวย์ก่อนก็เลยเกิดประกายไฟเล็กน้อยแต่ว่าไม่มีไฟลุกไหม้นะคะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็แจ้งว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเกือบ ยี่สิบ คนส่วนใหญ่เป็นรอยฟกช้ำและรอยขีดข่วนแต่ก็ไม่แน่ชัดนะคะว่าบาดเจ็บเพราะว่าเกิดจากเครื่องบินกระแทกตอนลงจอดหรือว่าตอนที่มีการอพยพลงตรงสไลด์ฉุกเฉินนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่พบว่าปีกซ้ายและเครื่องยนต์ด้านซ้ายของเครื่องบินได้รับความเสียหายเสาส่งสัญญาณสื่อสารสูง หกจุดสี่ เมตรที่ตั้งอยู่ห่างจากรันเวย์ สามร้อย เมตรได้รับความเสียหายไปด้วยสาเหตุยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะส่วนเกาหลีใต้ซึ่งเป็นเจ้าของสายการบินก็ส่งชุดสอบสวนไปญี่ปุ่นเพื่อร่วมหาสาเหตุแล้วนะคะ แต่เขาบอกว่าเครื่องบินค่อนข้างต่ำ ค่อนข้างบินต่ำผิดปกติก่อนจะลื่นไหลออกไปนอกรันเวย์นะคะแต่ว่าช่วงนั้นก็แน่นอนมีหมอกลงแล้วก็ฝนตกเล็กน้อยที่เอามาเล่าสู่กันฟังก็เพราะว่า ตอนนี้ หลายๆประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนญี่ปุ่นคนเอ้ยขออภัยค่ะคนจีนคนเกาหลีคนไทยก็นิยมไปญี่ปุ่นกันมากมายเลยนะคะเรียกได้ว่าหลั่งไหลไปเป็นหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียวค่ะก็มีเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นก็ต้องเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ปิดท้ายวันนี้ด้วยเรื่องของผู้หญิงคนนี้ดีกว่านะคะ นักวิ่งสาวชาวออสเตรเลียค่ะ เป็นเจ้าของแชมป์สองรายการของโลกเลยนะคะ เรียกว่าเธออึดมากซ้อมวิ่งจนคลอด เพราะว่ามุ่งมั่นจะคว้าแชมป์โอลิมปิกที่ริโอเดจาเนโรค่ะ จายาพิตแมนเป็นนักวิ่งสาวชาวออสเตรเลียออสเตรเลียนะคะ เธอได้คลอดลูกคนที่สองหลังจากปรากฏในคลิปวิดีโอที่เผยให้เห็นว่าเธอยังคงวิ่งซ้อมอยู่แม้กระทั่ง ท้องแก่ใกล้คลอดแล้วนะคะ เรื่องนี้นะคะก็มีการ อวยพรเธอผ่านทางทวิตเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากเอเย่นหรือจาก ทีมกีฬาโอลิมปิกของออสเตรเลียนะคะ หลังจากเธอคลอดลูกสาวชื่อเอมิลี่ แต่ว่าก่อนหน้านี้ฮือฮากันมากเพราะว่ามีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเมื่อวันอาทิตย์ แสดงให้เห็นเธอยังคงซ้อมวิ่งนะคะ หรือว่าไม่กี่วันก่อนที่เธอจะคลอดเลยนะคะ พิตแมนได้ชื่อว่าครองแชมป์โลกสองรายการนะคะ แล้วก็หวังจะคว้าแชมป์ปักกิ่งเวิลด์แชมเปี้ยนชิพกับ กีฬาโอลิมปิกที่ริโอเดจาเนโรปี สองพันสิบหก ค่ะ ซึ่งเธอเองนั้นก็เป็นนักศึกษาแพทย์ปีสามนะคะ แล้วก็บอกว่ามีการทำงานร่วมกับโค้ชกีฬาที่มี ประสบการณ์สูงนะคะ เพื่อมั่นใจในเรื่องความสมดุลของร่างกาย แล้วทางแพทย์ก็บอกว่าเธอรู้เรื่องอุณหภูมิในร่างกายเป็นอย่างดีว่ามันจะต้อง balance กันนะคะ แล้วก็รู้สภาพร่างกายตัวเองเป็นอย่างดี รู้ว่าจะต้องหยุดฝึกซ้อมเมื่อไหร่ แล้วก็หวังว่าจะกลับมาฝึกซ้อมได้อีกครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็แสดงความยินดีที่เธอได้ลูกด้วยนะคะ แต่ก็รู้สึกตกใจเล็กน้อยละค่ะที่วิ่งจนกระทั่งเกือบจะคลอดเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เวลาของ Global ASEAN หมดลงพอดี ดิฉันปิยรมณ์ ทรัพย์สุวรรณคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย